สวัสดีครับ ล้อ Xmax ส่งมาจากชลบุรีครับ พี่เขาอยากได้เป็นสีทองแคนดี้ครับ ทองเฉดปกตินั่นแหละ ทองที่มันมีปัญหากันเยอะๆนั่นแหละ ลอกสีเสร็จยิงทราย เปิดผิว แช่น้ำยาเคลือบรูติดเทปหน้าสัมผัสทุกอย่าง ลง layer แรกเป็นสีทองแคนดี้ครับ ลงสีทองเสร็จผมจะอบที่200องศา10นาที มันก็จะมาเป็นสีโครมใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะมาลง clear candy แต่ทีเนี้ยเรื่องสีทองอ่ะมันค่อนข้างมีปัญหาครับ ถ้าเพื่อนๆตรงไหนติดปัญหาการพ่นก็ทักเข้ามาถามได้ครับในส่วนตัวก็ได้หรือว่าในเพจก็ได้ครับ ที่ผมไม่ได้อยากบอกในนี้ก็คือ อยากให้เพื่อนๆมีความพยายามนิดนึงนะความพยายามที่จะถามอ่ะถ้าเราบอกมันก็ง่ายไป ส่วนการลง clear ที่1ครับล้อ Xmax ยังไงผมก็ยกให้เป็นล้อมอเตอร์ไซค์ที่พ่นยากที่สุดเพราะว่า ซอกตรงกลางมันลึกครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆตอนต้นคลิปผมจะกดฟรีไกทิ้งอ่ะก่อนแล้วค่อยลากปืนเข้าไปตรงเบ้าครับแล้วค่อยดึงออก ผมจะใช้เป็นไกเดียวนะครับผมจะไม่ได้กดย้ำเพราะว่า ทุกครั้งที่สีออกจากปลายปืนครั้งแรกครับมันจะมีการอ้วกของสีอยู่ผมก็เลยจะกดฟรีทิ้งแล้วคือ ใช้ช่วงจังหวะนั้นก็คือลากปืนอย่างเดียวครับ ถ้าอยากให้ดีไม่อยากให้อ้วกอยากให้ละอองสี smooth แล้วก็ไม่อ้วกอ่ะ ขั้นต่ำเพื่อนๆต้องใช้สายสี6เมตรครับอันนี้เป็นสเปคของกีมาบอกเลย แต่การที่เราใช้สาย6เมตรอ่ะทำได้ไหมทำได้ครับแต่เวลาเราเป่าทำความสะอาดสายมันค่อนข้างจะยากครับ มันสะอาดได้ยากอ่ะนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเราพอเรามาลดสายใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นท้องช้างมันก็เลยทำให้สีอ้วกเป็นเรื่องปกติที่เราต้องยอมรับครับ ผมอบที่200องศา40นาทีนะครับก็เฉดจะได้ประมาณนี้ แต่ที่เพื่อนเห็นมันแววๆเงาๆเพราะว่าผมยิงไฟใส่นะครับ เพราะมันค่อนข้างมืดครับห้องทำงานผมตอนนี้ค่อนข้างมืดเลย ก็เฉดประมาณนี้ให้เพื่อนๆดูถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ทักมาถามได้ครับที่เพจ92 Powdercoat อยากทำอะไรไงก็ทักมาถามได้ครับติดปัญหาในการพ่นตรงไหนก็ทักมาถามได้ครับผมไม่ได้กักไม่ได้อะไรเพราะว่า ผมอยากให้ทุกคนสู้กันด้วยผลงานนั่นแหละมันก็เป็นผลดีต่อลูกค้าเนาะที่เราจะไปทำ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็ทักมาถามได้ครับฝากแนะนำมุมกล้องใหม่ผมด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะแปลกนิดนึงขอบคุณครับ